ต้องยกการ์ดสูงๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้นะคะ ยังมีประชาชนหลายคนยังคงเดือดร้อนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือมากมายนะคะ ล่าสุดทางบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือว่า Gulf มีการจัดทำกล่อง Gulf Care หรือว่า Gulf Care Home Isolation Kit นะคะ คือภายในเนี่ยบรรจุทั้งยาเวชภัณฑ์ต่างๆ ในการช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ส่งตรงถึงผู้ป่วยโควิด -19 ด้วย จะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาวิกฤตโควิด -19 และพบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน จนทำให้เตียงในโรงพยาบาล และโรงพยาบาลสนามไม่เพียงพอ แต่สำหรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรง สามารถดูแลรักษาตัวเองได้ที่บ้าน ภายใต้แนวคิด Home Isolation ที่สามารถทำได้ในผู้ป่วยกลุ่มที่ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อสังเกตอาการและควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคในวงกว้าง ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปยังครอบครัวและชุมชนได้ บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือ Gulf จัดทำกล่อง Gulf Care หรือ Gulf Care Home Isolation Kit บรรจุยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งไม่แสดงอาการรุนแรง สามารถแยกรักษาตัวที่บ้าน หรืออยู่ระหว่างรอเตียง พร้อมเตรียมส่งมอบให้หน่วยงานและกลุ่มจิตอาสา ที่ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 เช่น เส้นด้าย มูลนิธิกระจกเงา กลุ่มวัยรุ่นนิมิบุตร กลุ่มชุมชนไร้เสียง เป็นต้น โดยตั้งเป้า 10,000 ชุด มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท
เราขอส่งกล่องกัลฟ์แคร์ให้กับกลุ่มผู้ป่วย Home Isolation และขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกท่าน พร้อมผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
โดยภายในกล่องกัลฟ์แคร์ประกอบด้วย 1. เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว 2. ประหลอดวัดไข้แบบดิจิตอล 3. ยาพาราเซตามอล 4. ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร 5. หน้ากากอนามัย และ 6. เจลแอลกอฮอล์ซึ่งเพียงพอสำหรับการรักษาตัวอย่างน้อย 14 วัน รวมทั้งมีคำแนะนำสำหรับการรักษาตนเองที่บ้านด้วย ทั้งนี้โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Gulf Spark Smile จุดพลังให้คนไทยยิ้มได้ ที่ริเริ่มขึ้นเพื่อมุ่งช่วยเหลือคนในสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยหวังว่ากล่องกัลฟ์แคร์จะเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่ทำให้ผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการดีขึ้น หรือหายป่วยได้ในเร็ววัน ด้วยความห่วงใยจากบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน สามารถติดตามข่าวสารและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Gulf Spark
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะในช่วงหน้ามีเรื่องของฝน